สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า Nike Air Force One นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดู ตัวนี้เป็น Nike by You นะครับ Nike by You ก็คือเราสามารถที่จะ custom สีเองได้ แต่ความพิเศษของตรงนี้มันยังมีมากกว่านั้น หนึ่งก็คือเราสามารถเลือกสีได้เองละ สองก็คือหนังที่เขาให้มานะครับ มันพรีเมียมจริงๆ มันดีกว่าตัว Air Force One ที่เราไปซื้อกันตามท้องตลาด แต่ว่าราคาแน่นอนตัวนี้มันก็ต้องสูงกว่าอยู่ละ เพราะว่ามันบวกเรื่องของความยุ่งยากในการทำเนาะ ซึ่งมันจะต้องเป็นออเดอร์ของใครของมันใช่ไหมครับ มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยลายนี้ให้ผลิตสีนี้ไปทั้งหมดเลยจนแบบเป็นพันคู่หมื่นคู่อะไรเงี้ย แต่นี่มันกลายเป็นว่าสีนี้ทำแค่คู่เดียวนะครับ มันก็เลยเกิดความยุ่งยากของเขาเนาะเขาก็เลยน่าจะบวกค่าตรงนี้ไปนะครับ ในส่วนของหนังที่ผมบอกว่ามันพรีเมียมนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตัว Nike by You เนี่ยมันแตกต่างกับปกติยังไง ก็จะอาจจะเป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่อยากได้ Air Force One นะครับ สักคู่หนึ่งเก็บไว้ใส่เนาะ ก็บางทีอาจจะชอบสีขาว แต่อยากได้หนังที่มันดีขึ้นนะครับ หนังที่มันพรีเมียมขึ้นมากกว่าตัวปกติ ก็ลองมาดูตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะจะให้กล่องมาเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ Nike by You เนี่ยผมซื้อมาจะได้ลักษณะนี้หมดเลยนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Swoosh นะ ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า ซี อาร์ ที เอ็ม นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้อะไรนะ แล้วตรงด้านนี้ ด้านนี้เขาจะเขียน Nike by นันนคร ก็คืออันนี้ชื่อจริงผมนะ แล้วก็จะบอกไซส์นะครับ Men เป็นไซส์แปดเนาะ Women เป็นไซส์ เก้าจุดห้า แล้วก็มีรูปที่แบบ custom นะครับ รูปที่เราทำอ่ะจะเป็นอย่างนี้มาเลย แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นรุ่นอะไรเนาะ ไม่ได้เป็นชื่อโมเดลอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกมานะครับ ส่วนด้านบนกล่องนะก็จะเขียนว่า Nike by You เนาะ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ผมสั่งมาสามรุ่นละ ก็ได้กล่องในลักษณะนี้หมดเลยนะครับ กล่องเนี่ยจะเป็นลักษณะเปิดอย่างนี้นะ อ่า เป็นกล่องสไลด์นะครับ แล้วก็จะมีกระดาษที่เป็นสำหรับ Nike by You โดยเฉพาะ เรามาดูรองเท้ากันก่อน นี่เลย นี่คือสีที่ผมทำนะครับ ต้องบอกว่า Air Force One เนี่ยเขาก็จะมีให้ทำตลอด แต่ความพิเศษของ Air Force One แต่ละครั้งนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปเรื่องของสีเรื่องของวัสดุนะครับ เรื่องของเอ่อการที่เราจะปรับเปลี่ยนตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็ในรุ่นนี้นะครับ คือเขาบอกเลยว่ามันเป็นหนังพรีเมียม เขาก็จะให้เลือกหนังกับเป็นหนังกลับนะครับ แล้วก็มีบางจุดที่เราเปลี่ยนเป็นผ้าสักหลาดได้เนาะ ตัวนี้ผมเน้นเป็นหนังพรีเมียมนะครับ ซึ่งหนังพรีเมียมของ Nike เนี่ยต้องบอกว่ามันนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะว่าความนุ่มของหนังเนี่ยมันแตกต่างกับอีกตัวยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปดูตรงนั้นเรามาดูผิวกันก่อนนะ ผิวของเขานะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะครับผมเอาสีแดง สีแดงเนี่ยมันก็ออกแบบอย่างนี้นะ แดงเงี้ย แดงแบบมันไม่สดนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวดำเนาะ นี่ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนหนังปกตินะครับ เหมือนปกติเลย นี่สวูดนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ <laughs> ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนมิโซ มิโซเนี่ยเขาก็จะให้มาเหมือนทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะ ตัวนี้ หัวรองเท้านะครับ เดี๋ยวขอปรับลดแสงนิดนึงนะ นี่จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อ่า สีของสีแดงเนี่ยมันจะแบบก่ำๆนะที่ผมเลือกมานะ แล้วก็ตรงเหล็กตรงนี้นะครับ ก็จะเขียน เอ เอฟ วัน เป็นสีดำ เชือกผูกรองเท้านะครับ ตัวนี้ที่จริงแล้วเชือกผูกรองเท้าอ่ะเขาให้มาเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าผมเอาไปสลับกับตัว Air Max วันของผม ก็เลยเป็นขาวข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งนะ อันนี้เขาให้เลือกมาสีเดียวนะครับ สีเดียว ลิ้นรองเท้าตัวนี้ผมก็เลือกมาเป็นสีขาวนะครับ พอสีขาวปุ๊บก็จะได้ตรงหัวลิ้นรองเท้าเนี่ยเป็นป้ายสีดำแบบนี้ ก็หนังนะครับเป็นพรีเมียมหมดนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ยังมองไม่ออกเนาะเออมันมันพรีเมียมยังไงนะครับ อันนี้ก็ด้านนอกนะครับ แล้วนี่ฝั่งด้านในนะครับ คือถ้าคนชอบสีชิคาโก้อ่ะก็จะเน้นเป็นอย่างเงี้ย โทนแดงดำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลือกได้เนาะ อย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกเป็นเหมือน เหมือนเอ่อหนังกลับนะครับ ตัวนี้นะ เป็นสีดำมา แล้วก็มีปักสวูด ปัก Nike นะครับ ปัก Nike Air เนาะ เป็นสีขาว ตัวนี้ก็เลือกได้นะครับ เลือกได้ทั้งหมดเนาะ รองเท้า Nike by You เนี่ยผลิต Made in เวียดนามนะครับ เวลาเราออเดอร์ไปปุ๊บ เขาก็จะออเดอร์ไปที่เวียดนาม แล้วก็ส่งมาจากเวียดนามเลยนะ ขอโทษทีกลับด้าน ก็จะส่งมาจากเวียดนามเลย เนาะ อันนี้พื้นนะครับ ก็ปกตินะครับ พื้นตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นพรีเมียมนะ แต่ จะเห็นว่าวัสดุเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นวัสดุรีไซเคิลใช่ไหมครับ นี่ เพราะว่ามันจะมีแบบจุดๆอ่ะ เห็นไหม จุดๆ เออ ครับ สองข้างเหมือนกันนะ อันนี้ผมให้ดูข้างเดียว เรามาดู ความพิเศษของหนังกันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้กับอีกตัวที่ผมมีนะมันเป็นยังไงนะครับ ผมขอเทียบกับตัวนี้แล้วกันนะครับ จุดที่เราจะเห็นชัดๆก็คือตรงโซนตรงนี้ โซนตรงกลางนี่นะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า มันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ ตัวนี้นะ เห็นหนังไหม เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าผมกดลงไปนะ สังเกตว่า มันก็ยุบใช่ไหม เออ แต่ว่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน ตัวนี้นะครับ เห็นไหม เห็นว่ามันจะ ยุบลงไป แล้วก็มันดูนุ่มๆใช่ไหมครับ เห็นรอยแตกใช่ไหม เวลาเรากดลงไปเงี้ย เนี่ย คือมันนุ่มมากนะครับ หนังตัวที่เขาให้มาเนี่ย มันจะมีแบบรอยยับอะไรอย่างนี้นะ เพราะมันนุ่มจริงๆนะครับ เนี่ย เวลากดเห็นไหม เห็นเส้นที่มันออกจากตรงกลางไหมครับ เวลาผมกด นี่ คือนี่แหละ คือหนังพรีเมียมนะครับ หนังพรีเมียมของ Nike จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ คือเวลาเราจับเรา อะไรอย่างเงี้ย รูปมันเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันแบบดีกว่าจริงๆนะครับ แต่ตัวเนี้ย คือมันจะแบบแข็งๆนะ เวลาเรา เวลาเราจับ เวลาเรากดนะครับ มันจะแข็งมาก ถ้าใครมี Air Force One นะ ลองนะครับ ลอง ลองไปจับจับดูนะ มันแบบแข็งๆอ่ะ มันไม่นุ่มอ่ะ เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ระหว่างสองตัวนี้เนาะ พื้นนี่ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราจะเลือกนะในตัวเนี้ย ตัวที่เป็น Nike by You นะครับ แล้วเห็นรุ่นใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสวูดนะ ว่าข้างหนึ่งเป็นสีหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นสีหนึ่งได้อะไรอย่างนี้เออมันก็แบบทำให้เรา custom แล้ว ได้เป็นรองเท้าของตัวเองนะครับรองเท้าที่แบบเป็นสีที่เราชอบ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับใน Nike นะ Nike Thailand ก็มีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ของ ยู เอส เอ เนาะ ก็ใช้เวลาในการสั่งนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนได้นะครับ ตีไปเลยว่าเดือนหนึ่ง ก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะหน่อย โอเค เดี๋ยวเรา ไปดู on feet คู่นี้กันสักหน่อยนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับ ก็อย่างที่ให้ดูกันไปนะครับ คือความนิ่มของหนังเนี่ยมันแตกต่างกันแน่นอน แล้วถามว่าราคามันแตกต่างกันมากไหมนะครับ ก็อาจจะบวกไปประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าที่อเมริกาก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เหรียญอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า มันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะ คือแน่นอนเราได้สีที่เราชอบนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้วัสดุหนังที่ดี ถ้าใครรักในรองเท้าโมเดลนั้นนะ ผมแนะนำว่าไป custom เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Max เก้าสิบ อะไรเงี้ย ก็ลองไป custom ได้นะครับ ส่วน Air Force One ก็เป็นอีกรุ่นนะครับ ที่แบบอยู่กันมายาวนานมาก อยู่กับเรา เราเห็นมันมาโดยตลอดนะครับ ก็ลองเข้าไปดู custom ดูนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไง ลองพิมพ์ search คำว่า Nike by You นะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยว่ารองเท้าตัวไหน custom ได้บ้าง ราคามันก็อาจจะแบบอืมสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราแลกกับเรื่องคุณภาพแล้วแลกกับสีที่เราชอบเนี่ย ผมว่าคุ้มค่าอยู่ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ